ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงนิดหน่อยนะครับ ที่ภูกามยาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นบึงน้ำนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ฉากด้านหลังจะเป็นภูเขานะครับ แต่ว่าวันนี้หมอกลงจัดนะครับ ก็เลยมองไม่เห็นนะครับ ตอนขับรถมาเนี่ย มองเห็นระยะประมาณ 30-40 เมตรนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วที่หนาวนะครับ เช็คอุณหภูมิดูประมาณ 20 องศานะครับ
ได้มาพบคนงาม ซื้อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนา
ที่นี่ภูกามยาวนะครับ ภูกามยาวหนาวแล้วนะครับ
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วัน